สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รัก ทุกท่านครับ หลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปมัวแต่วุ่นวุ่นอยู่ นะครับ ทั้งเลี้ยงผึ้งทั้ง เปิดติว นักเรียนนะครับ สอนพิเศษนะครับพอดีผมก็เป็นติวเตอร์นะครับ ผมทั้ง เป็นชาวสวนด้วยครับสวนยางเลี้ยงผึ้งนะครับ และกำลังจะลงทุเรียนด้วยครับยุ่งอยู่หลายๆอย่างนะครับ อ่ะแต่ยังเหลือเวลาอยู่ สี่ห้า วันครับ มาดูสูตรวิ่งบนนะครับสูตรวิ่งบน เดินดีครับเดินดีงวดที่แล้วก็เข้าครับ ครับมาดูนะครับเริ่มจากหนึ่งธันวาเห็นไหมครับ ออกหกหกเก้าแปดสี่สาม ล่างออกหกหนึ่งนะครับ เอาหลักแสนบวกกับ หลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดกับแปดนะครับออกแปดหกสามเข้าหลักร้อยนะครับ มาดูสิบหกธันวา หกเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสาม ล่างสองหนึ่งนะครับ ศูนย์ หลักแสนบวกกับหลักหน่วยล่างหนึ่ง ก็ได้หนึ่งนับอีกแต้มสองได้หนึ่งกับสองนะครับ ออกสองศูนย์เก้าครับนะครับ เข้ามาตลอด สองมกราคมหกแปด เจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้าล่างออกห้าหนึ่งนะครับ หลักแสนเจ็ดบวกกับหนึ่ง หน่วยล่างเป็นแปดนะครับ ไปในแปดกับเก้า ก็ออก เจ็ดเจ็ดเก้านะครับมาหลักหน่วยเลยครับ มาต่อไป สิบเจ็ดมกราคมหกแปด นะครับเพราะสิบหกวันครูวันนั้นก็ออกสิบเจ็ดนะครับ มกราคมหกแปด แปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้านะครับหลักแสนคือแปด หลักหน่วยล่างสองสามก็คือสามนะครับ แปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งมาครับหนึ่ง ไอ้หนึ่งกับสอง วันนี้ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ล่าง ห้าหนึ่งนะครับลงล่างนะครับลงล่างวันนี้ลงล่าง นะครับให้ระวังนะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะครับ ห้าหนึ่งล่าง หนึ่งกุมภาหกแปด ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ล่างออกห้าหนึ่งนะครับหลักแสนคือห้า หลักหน่วยล่างคือหนึ่ง เป็นหกนับอีกแต้มเจ็ด หกเจ็ดนะครับออก สามเจ็ดเจ็ดครับเบิ้ลเลยครับบนกลับมาบนแล้วครับ งวดที่แล้วลงล่างนะแล้วกลับมาบนนะครับ มาเดินต่อบนนะครับ ต่อไปสิบหกกุมภา หกแปดออกแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด แปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดนะครับล่างออกห้าศูนย์ นะครับหลักแสนบวกกับหลักหน่วยล่างแปดบวกศูนย์ ได้แปด นับไปแต้มเก้าได้แปดกับเก้าออกครับแปดเก้าสี่ครับ มาทั้งแปดทั้งเก้าแล้วครับมาหลักร้อยกับหลักสิบครับ มาสองตัวเลยครับ มาดูหนึ่ง มีนาคมนะหนึ่งมีนาคมหกแปด หนึ่งมีนาคมหกแปดนะครับออกแปดหนึ่งแปดแปดเก้าสี่ ล่างออกห้าสี่ หลักแสนแปดบวกหลักหน่วยล่างสี่เป็นสิบสอง ได้สอง สองกับสาม ได้สองกับสามครับออก ห้าหกสามนะครับ ห้าหกสามนะสามมาหลักหน่วยนะเข้าสามเข้า แล้วล่างอีกนะครับ สามสองครับเข้าบนเข้าล่างเลยครับ สามสองทั้งบนทั้งล่างเลยครับ ต่อไป สิบหกมีนาคมหกแปด นะครับ เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสาม ล่างสามสอง นะครับล่างสามสอง เจ็ดบวกสองได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ ออกหกแปดเจ็ดงวดนี้ ไม่เข้านะครับหลุดไปนะหลุดไปแล้วก็กลับมาอีกนะครับมาดูนะ หนึ่งเมษา มาเดินต่อนะครับหนึ่งเมษาหกแปด หกหกเก้าหกแปดเจ็ด ล่างออกสามหก เอาหลักแสนหกบวกกับ หลักหน่วยล่างหกเป็นสิบสองได้สองกับสามเห็นไหมครับ ออกสองสองเจ็ดนะครับมาเบิ้ลเลยครับ แล้วสิบหกเมษายน สองหกหกสองสองเจ็ด ล่างแปดห้า หลักแสนสองครับ บวกหลักหน่วยล่างห้าเป็นเจ็ดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดแปดงวดแล้วมาสาม แปดแปด เห็นไหมครับ แปดเข้าเต็มๆเลยมาเบิ้ลต่างหาก อ่ะตอนนี้งวดต่อ ดูงวดต่อไปครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับที่ออก นะครับ สิบหกเมษายนสองพฤษภาที่ออกไปนะครับ สองพฤษภา สองหนึ่งสามสามแปดแปดนะครับ สองสองเจ็ดสองหนึ่งสาม สอง หกแปดนะครับ ล่างศูนย์หก นะครับ หลักแสนคือสอง หลักหน่วยคือหกบวกกันหกบวกสองได้แปด ได้แปดกับเก้านะครับ จะออกอะไร รอสิบหกนะครับ หกแปดจะให้รอสอง พอคอหกแปดก็ออกไปแล้วครับสามแปดแปดนะครับ สามแปดแปดได้สองเจ็ดกับแปดวันนี้ได้แปดกับเก้า นะครับ ตัวไหนจะมานะฮะให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับ แปดกับเก้า คิดว่าตัวไหนนะครับ แต่ผมชอบ ตัวนี้เก้าครับเพราะว่าแปดมาแล้วนะสามแปดแปด ไม่น่าจะมาอีกนะครับวันนี้น่าจะเป็นเก้าครับ นะครับงั้นวิ่งบนนั้นน่าจะเน้นเก้านะครับน่าจะเน้นเก้า ลองพิจารณาดูนะครับเอาไปประกบกับสูตรใดสูตรหนึ่งหรือประกบกับสูตรของท่านก็ได้นะครับ เป็นทางเลือกนะครับในการประกอบการพิจารณาเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่นะครับ ลอตเตอรี่หรือ หวย เอ็น สาม นะครับแล้วแต่นะครับเพื่อนจะชอบนะครับ จะซื้อลอตเตอรี่นะครับทางไลน์ทาง แม่ค้าก็ได้ครับ ก็ยังทันอยู่นะครับ เก้า เก้าอะไรจะมานะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไว้ใกล้ๆวันนะครับเหลืออีกสักนี่เหลืออีกสี่วันห้าวันนะครับ เหลืออีกสัก คลิปต่อไปผมจะลองหาตัวประกบดูนะครับ วันนี้นะครับ เน้นเก้านะผมคิดว่าเก้านะครับน่าจะมานะครับ เข้าหลายงวดแล้วนะครับลองพิจารณาดูนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด งวดที่แปดหลุดแล้วงวดที่เก้ากลับมาเข้างวดที่สิบเข้า แล้วก็สิบเอ็ดอ่างวดที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ นะครับ เน้นเก้านะครับเอาละครับขอให้เพื่อนโชคดีนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ